ฮ่าฮ่าฮ่า ลดราคา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระดับนี้มันตลกสิ้นดี ยิงแกหลินเป่าเอ๋อตกตะลึงอีกครั้ง ตอนแรกเธอนึกว่าหวังเถี่ยฉุยจะตาย ใช้เพียงสองนิ้ว ก็หนีบดาบที่หลี่เซียวฟันมาได้ ทำไมเจ้าถึง หลี่เซียวที่ท่าทางหยิ่งโสเปลี่ยนสีหน้าทันที กำลังจะพูดอะไรบางอย่าง หวังเถี่ยฉุยขัดจังหวะคำพูดของอีกฝ่าย ได้ยินเสียงแครก ดาบโค้งสีเลือดที่แข็งแกร่งไร้เทียมทาน กลับถูกเขาทั้งสองจับขาดออกเลย ไอ้หนูข้าขอเตือนเจ้าให้รู้จักที่ต่ำที่สูง ชาติหน้าเกิดเป็นคนดีเถอะ พูดจบก็ดีดนิ้ว เศษดาบโค้งในมือของหวังเถี่ยฉุยพุ่งออกไป เสียงฉึก เจาะทะลุหว่างคิ้วของหลี่เซียวโดยตรง สังหารเขา ติ้งยินดีด้วยโฮส สังหารนักพรระดับแก่นทองคำขั้นสามสำเร็จหนึ่งคน ได้รับแต้มแดนอมตะห้าร้อย แต้ม หวังเถี่ยฉุยกุมกำปั้น ดูเหมือนว่านอกจากการฆ่าปีศาจแล้ว การฆ่านักพรตก็สามารถได้รับแต้มแดนอมตะได้เช่นกัน ฆ่านักพรระดับแก่นทองคำคนหนึ่งได้ห้าร้อย แต้ม ถ้างั้นเทพหยวนอิงหรือแม้แต่เซียนปฐพีล่ะ ตอนนี้แดนอมตะมีเพียงห้าร้อยสิบ แต้ม จะใช้ห้าร้อยแต้มแรกเป็นแต้มแดนอมตะหรือไม่ เพื่อขยายขอบเขตแดมแต่ เขาไม่คิดเลย รีบใช้ทันที นั่นคือการขยายขอบเขต คนโง่เท่านั้นที่จะเลือกปฏิเสธ ขอบเขตที่แต่เดิมสั้นเพียงสองเมตรก็ขยายออกทันที ครอบคลุมพื้นที่วัดทั้งหมด หวังว่าโฮสจะพยายามต่อไป เพื่อให้ได้แต้มแดนอมตะมากขึ้นหวังเถี่ยฉุยหัวเราะลั่น สดชื่นกระปรี้กระเปร่า สามคำฟินสุดๆหวังเถี่ยฉุยไม่ได้มองหลินเป่า แต่กำลังค้นหาของบนศพของหลี่เซียว หลินเป่าเอ๋อมองศพของหลี่เซียวอย่างเหม่อลอย ในหัวว่างเปล่าไปหมด นี่คือผู้อาวุโสใหญ่ของถ้ำมังกรสูนะ ผู้แข็งแกร่งระดับแก่นทองคำที่น่าสะพรึงกลัว ตายแบบนี้เลยเหรอ ในไม่ช้ากวงเถี่ยฉุยก็เจอแหวนเก็บของวงหนึ่ง บ้าจริงข้าไม่มีพลังบำเพ็ญเปิดแหวนเก็บของนี้ไม่ได้ เขาร้องตะโกนอย่างโมโห เขาหันหลังอย่างช่วยไม่ได้ มองไปที่อีกฝ่ายที่ยังคงยืนนิ่งอยู่กับที่เฮ้ ใครคนนั้นมานี่หน่อยสิโอ้ เรียนท่านผู้อาวุโส คืนนี้ในเทือกเขาแสนลูกเกิดเหตุ สำนักสงสัยว่ามีสมบัติเซียนจุติลงมา จึงสั่งให้ข้านำศิษย์นิกายก้าวกระบี่มา ไม่คิดว่าจะถูกหลี่เซียวซุ่มโจมตี บ้าจริง ข้าไม่ได้ให้เจ้าพูดนะ ทำไมถึงพูดกับตัวเองขึ้นมาล่ะ ถามหวังเถี่ยฉุยก็พูดไม่ออก หลินเป่าเอ๋ยยิ่งร้องให้หนักขึ้นไปอีก นิกายก้าวกระบี่นอกจากข้าแล้ว ศิษย์คนอื่นๆล้วนตายด้วยน้ำมือของเขา ขอบคุณขอบคุณท่านผู้อาวุโสที่ช่วยชีวิต โค้งคำนับขอบคุณหวังเถี่ยฉุย ขอบคุณท่านผู้อาวุโสที่ช่วยชีวิต หากไม่ใช่เพราะท่านผู้อาวุโสยื่นมือเข้าช่วย ข้าคงถูกจับไปที่ถ้ำมังกรสูรแล้ว เธอมองหวังเถี่ยฉุยอย่างสงสัย ถึงแม้อีกฝ่ายจะผมเผ้ารุงรัง ท่าทางสกปรกมอมแมม แต่ในใจเธอ ได้กลายเป็นปรมาจารย์ผู้หลีกเร้นจากโลกไปแล้ว แม้แต่หลี่เซียวที่แข็งแกร่ง ก็ยังตายด้วยน้ำมือของเขาอย่างง่ายดาย ลิ้นเป่าเอ๋อไม่อาจจินตนาการได้ว่าหวังเถี่ยชุยแข็งแกร่งแค่ไหน หรือว่าจะเป็นผู้แข็งแกร่งระดับหยวนอิงที่น่าสะพรึงกลัว เมื่อคิดถึงตรงนี้ ลิ้นเป่าเอ๋อก็อดไม่ได้ที่จะสูดลมหายใจเข้าลึกๆไม่ใช่พรรคพวกของเขาก็ดีแล้ว ไอ้หน้าแผลเป็นตายแล้ว แหวนเก็บของวงนี้น่าจะเปิดได้แล้วนะ หวังเถี่ยชุยไม่รู้ว่าอีกฝ่ายคิดอะไรอยู่ เขาโยนแหวนของหลี่เซียวให้หลิงเป่า อีกฝ่ายรับแหวนแล้วพยักหน้า หวังเถี่ยชุยฟังแล้วดีใจมาก แลบลิ้นหอบหายใจ ช่วยเอาของกินออกมาหน่อยได้ไหม ในไม่ช้า หลินเป่าเอ๋อก็เจอของกินในแหวนเก็บของนั้น อีกฝ่ายถือไก่ย่างร้องตะโกนลั่น นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่มีความสุขขนาดนี้ หลินเป่าเอ๋อมีคำถามบางอย่าง ผู้แข็งแกร่งนี่อารมณ์แปรปรวน คาดเดายากจริงๆแดนนอนตะกล้าจะครอบคลุมวัดร้างทั้งวัดแล้ว ต่อไปต้องคิดหาวิธี เพื่อให้ได้แต้มแดนอมตะมากขึ้น พยายามยึดครองโลกแห่งการบำเพ็ญเพียรทั้งหมด จากนั้นก็รวมโลกเซียนทั้งหมด ถึงตอนนั้นเขาก็มีความสามารถที่จะปกป้องคนแก่ได้ ไม่แน่อาจจะหาให้เขาสักสิบ คน ภรรยาน้อยแปด คน กำลังคิดเรื่องดีๆอยู่ก็ได้ยินเสียง ตุ๊บ ผู้นำคนนั้นก็พลันคุกเข่าต่อหน้าหวังเทียเชา ทำไมล่ะอีกฝ่ายคุกเข่าลงทำให้หวังเทียชุยคาดไม่ถึง มึนงงไปหมด เสบียงในมือก็ไม่อร่อยแล้วอีกฝ่ายทำหน้าเศร้า มือเรียบเนียนเหมือนแมลงวันถูไปมา ท่าทางบิดเบี้ยวของเธอน่าสงสาร ท่านผู้อาวุโสช่วยชีวิตข้า แสดงว่าข้ากับท่านผู้อาวุโสมีวาสนาต่อกัน แล้วยังไงล่ะอีกฝ่ายเหมือนจะตัดสินใจแล้ว จับมือแน่น ยืดอกเชิดหน้า จ้องมองดวงตาของหวังเถี่ยชุยอย่างรักใคร่ แก้มแดงระเรื่อเล็กน้อย พูดเบาๆว่ารับข้าเป็นศิษย์ได้ไหม ท่านผู้อาวุโสข้าทำงานเก่งนะ หวังเถี่ยชุยก็หลังศีรษะ ไม่คิดเลยว่าหลิงเป่าคนนี้จะขอเขาเป็นอาจารย์ เห็นอีกฝ่ายขมวดคิ้ว หลินเป่าเอ๋อทิ้งภาพลักษณ์ไปเลย กอดขาอีกฝ่าย ยังร้องให้ว่าบุญคุณที่ท่านผู้อาวุโสช่วยชีวิตข้า เหมือนสายน้ำที่ไหลต่อเนื่องไม่ขาดสาย ข้าจะยอมเป็นวัวเป็นม้าเพื่อตอบแทน ถึงแม้จะไม่รับข้าเป็นศิษย์ ให้ข้าอยู่ข้างๆ ท่าน เป็นแค่นางบำเรอรับใช้ท่านผู้อาวุโสก็ได้ ไม่ต้องหรอก ข้าช่วยเจ้าแค่เรื่องเล็กน้อย พูดตามตรง หวังเถี่ยชุยก็อยากรับ อีกฝ่ายยังเป็นเด็กสาวโลลิต้าหน้าตาน่ารัก เขาย่อมยินดีรับหลินเป่าคนนี้เป็นศิษย์ แต่ตอนนี้ตัวเองเพิ่งพาแดนอมตะ รับศิษย์แล้วก็สอนวิชาฆ่าฟันให้เขาไม่ได้ อันที่จริงชาติที่แล้วก็แค่อยู่บ้านเล่นเกม เล่นไพ่เล่นมาจอง เหมือนจะไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย เป็นคนอายุยี่สิบกว่าแล้ว ไม่มีอาชีพอะไรเลย แต่ปัญหาตอนนี้คือ ในแดนอมตะเขาไม่มีข้าวกินไม่มีน้ำดื่ม ตอนนี้มีแหวนแก้ปัญหาได้ครั้งหนึ่ง หลังจากนี้ตัวเองออกไปหาของกินของดื่ม ตายแล้วจะทำยังไง ให้ผู้นำคนนี้เป็นคนรับใช้ให้ตัวเอง ไปหาของกินหาของดื่มให้ตัวเองก็ไม่เลว พอคิดแบบนี้ รับเขาเป็นศิษย์ ตัวเองก็ไม่เสียอะไรนี่นา หวังเถี่ยชุยข้อหัวเด็กสาว ข้าผู้เฒ่าท่องยุทธภพแดนเซียนมานับหมื่นปี คนที่อยากให้ข้าผู้เฒ่าเป็นอาจารย์ข้ามหกภพภูมิ เจ้ามีคุณสมบัติอะไรให้ข้าผู้เฒ่ารับเจ้าเป็นศิษย์ ภายใต้การจ้องมองของหวังเถี่ยชุยลินเป่าเอ๋อ ไม่เคยคิดถึงสถานการณ์ของตัวเองเลย เธอพูดอะไรไม่ออก แต่ว่าเจ้ากับข้ามีวาสนาต่อกันมาก ข้าผู้เฒ่าจะให้โอกาสเจ้า รับเจ้าเป็นศิษย์ในนามอย่างไม่เต็มใจ ศิษย์หวังเถี่ยฉุยเสียงทุ้มต่ำ เหมือนเต็มไปด้วยความผันผวนของชีวิต ทำหน้าเก๊กหล่อหลินเป่าเอ๋อตื่นเต้นมาก ดวงตาเป็นประกาย ชายหนุ่มตรงหน้าหล่อเหลาขนาดนี้ ศิษย์หลินเป่าคันว่าท่านอาจารย์ สำเร็จในการเป็นศิษย์ เธอเชื่อว่าด้วยการสอนของอาจารย์ ความสามารถของตัวเองไม่ต้องพูดถึง อย่างน้อยก็ต้องฉีกเกราะทานอสรได้สิ ขอแสดงความยินดีกับโฮสต์ ผูกสัมพันธ์ศิษย์อาจารย์กับหลินเป่าเอ๋อสำเร็จ รางวัลแต้มแดนอมตะหนึ่งร้อย แต้ม บ้าเอ๋ยวะห้าห้า แค่รับสิทธิ์ก็ได้แต้มแดนอมตะ ดีๆมากเล่นแบบนี้ใช่ไหม นี่มันหนูเข้าวัดหนูเข้าบ้านหนูถึงบ้านแล้ว ปลดล็อกวิธีใหม่อีกวิธี เข้าใกล้การครองโลกอีกก้าวแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า หลินเป่าที่เพิ่งเข้าใกล้เขา บังเอิญได้กลิ่นน้ำหอมราตรีของอีกฝ่าย ทำหน้าขยะแขยงปิดจมูกอาจารย์ ท่านไม่ได้อาบน้ำมานานแค่ไหนแล้ว อาดูเครื่องบินสิศิษย์คนนั้น เอาอ่างใหญ่ในวัดไปไว้นอกวัดนะ ให้ฝนเติมน้ำในอ่างให้เต็ม เดี๋ยวอาจารย์จะไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า หลินเป่ารีบไปทำ รอจนอีกฝ่ายจากไป หวังเถี่ยฉุยไม่เชื่อ ก็แค่เดือนเดียวที่ไม่ได้อาบ ไม่น่าจะขนาดนั้นแอบดมดู ว่าว่าถ้าบอกว่าของเสียคือสิ่งที่เหม็นที่สุดในโลก แมลงกุดจี่ก็จะมาช่วยดันผงที่รักแร้เขา นอกวัดฝนตกหนัก กระหน่ำใส่ต้นโพที่ใกล้จะตาย ใบไม้ส่งเสียงแปะแปะ หลินเป่าเอ๋อฮัมเพลง ยกอ่างใหญ่ออกไปกลางสายฝนอย่างมีความสุข กำลังจะกลับ ทันใดนั้นก็มีเสียงคำรามดังลั่น เธอตกใจหน้าเปลี่ยนสี ป่าที่อยู่ไกลออกไปเต็มไปด้วยจิตสังหาร นึกถึงเสียงหัวเราะที่เหมือนมีเหมือนไม่มี ลมเย็นพัดกระทบใบหน้าของหลินเป่าเอ๋อ ทันใดนั้นในความมืดดวงตาสีเขียวคู่หนึ่งก็ส่องประกาย เผยให้เห็นจิตสังหาร จ้องมองเธอเขม็ง กลิ่นอายปีศาจนั้น ทำให้หลินเป่าเอ๋อสัมผัสได้ถึงอันตรายใหญ่หลวงในทันที หลินเป่าเอ๋อตกใจ หันหลังวิ่งกลับเข้าไปในวัดอาจารย์อาจารย์ ไม่ดีแล้ว ข้างนอกมีปีศาจเสือระดับแก่นทองคำขั้นเจ็ดมา อะไรนะยังมีเรื่องดีๆแบบนี้อีกเหรอ นี่มันจักรพรรดิดินจากประตูวังต้อนรับความโชคดี ท่อเหล็กใหญ่ทิ่มกบยอดเยี่ยมจริงๆฮิฮิฮิ แต้มแดนอมตะนี่มันได้มาง่ายๆเลยนี่นา มาสิสนุกกันเถอะ ยังไงก็มีเวลาอีกเยอะ ไป ไปขี่เสือขาวกับอาจารย์ สามชั่วยามก่อน เขาคือปีศาจจิ้งจอกระดับแก่นทองคำตั้งแต่เล็กจนโตไม่เคยได้กลิ่นหอมแบบนี้มาก่อน แต่ตอนที่เขามาครั้งก่อน เห็นขอทานคนหนึ่งใช้หมัดใหญ่เท่ากระสอบทราย ต่อยเดียวส่งผีไปหนึ่งตัว ยังฆ่าหัวโล้นไปคนหนึ่ง น่ากลัวเหมือนวัด ปีศาจเสือที่บำเพ็ญเพียรมาแปดพัน ปี ถูกคนจรจัดแทงจนแย่เป็นชิ้นๆที่แท้ชายหนุ่มได้รับระบบแดนอมตะ เพียงแค่ฆ่าสิ่งมีชีวิตหนึ่งตัวก็จะได้คะแนน ไม่คิดว่าขอบเขตของแดนจะเล็กเกินไปออกไปไม่ได้ ทำได้แค่ให้ลูกศิษย์ล่ออีกฝ่ายมา ในตอนนี้เขาอยากจะหางจุกตูดหนีไป แต่กลิ่นหอมนั้นก็หอมเกินไปแล้ว หอมกว่ากินนักพรระดับแก่นทองคำอีก ในตอนนี้ หวังเถี่ยชูยื่นมือขวาออกไปผ่านแดนอมตะ ปล่อยกลิ่นของร่างอมตะออกมา เขาอยากจะลองดู อาคมที่คนแก่ลงไว้บนตัวเขา ว่ามันหมดฤทธิ์แล้วจริงๆหรือไม่ ปีศาจจิ้งจอกสูดดมกลิ่นหอมในอากาศอย่างอาลัยอาวรณ์ กลิ่นหอมที่ทำให้เคลิบเคลิ้ม ทนไม่ไหวแล้ว กลิ่นนี้มันหอมเกินไปแล้ว นอกวัด เสือดำสูงสามเมตรพุ่งออกมาจากความมืด ความมืดลากเงาของมัน แสงจันทร์ยิ่งทำให้ใบหน้าที่น่าเกลียดของมันชัดเจนขึ้น อาคมของคนแก่หมดฤทธิ์แล้วจริงๆ ลิ้นเป่าเอ๋อที่อยู่ข้างๆหน้าซีดเผือดไปหมดขยับสิ ทำไมอาจารย์ไม่ขยับ เธอดึงเสื้อของอีกฝ่ายอยู่เรื่อยๆเธอระดมพลังเวทที่มีอยู่น้อยนิดในร่างกาย พร้อมที่จะลงมือจัดการกับปีศาจเสือตัวนั้นได้ทุกเมื่อ